โอเคสวัสดีครับผมผมชอตอีกแล้วนะครับ อ่ะพอดีมีน้องบอกว่าพี่ให้รีวิวรถคันเหลืองให้ดูหน่อยอีกรอบนึงครับผม ก็ผมขับไป test มาแล้วนะครับผม ไปอยุธยากลับมาก็ขับขี่ดีครับผมรถขับขี่ดีพร้อมใช้เลยครับ แล้วสีเป็นสีเหลืองมุกนะครับ สวยทั้งคันนะครับผม สวยหล่อเลยครับผม ตาฟงตาไฟนี่ใสกิ๊กนะฮะ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์แล้วนะครับผมไม่เชน สวยกริบเลยครับผม สีเป็นสีเหลืองมุกนะครับ คันนี้ผมเปิดขายไว้ในราคาหนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นบาทผมขายแลกเทิร์นนะครับ รับทุกกรณี อ่า ดูตาไฟนี่ใสกิ๊กครับนี่ ค่ายกู๊ดคาร์รถซิ่งนะครับผมต้องแบบนี้ทุกคันนะ ไม่สวยไม่ใสเราไม่ขายนะครับ นี่คือสไตล์ของผม อ่าสวยกริบเลย มาพร้อมกับแม็ก นายานะครับ ขอบสิบเก้าเป็นล้อแท้นะครับล้อแท้ ล้อแท้ล้อแท้ พร้อมใช้เลยคันนี้รอๆเลยครับ ฟิตมง fitment กำลังดีครับผม ใครหาอยู่ ใครที่เกิดวันจันทร์อยากได้รถสีเหลืองเอาไปเสริมดวงบารมีตัวเองนะครับผม คันนี้ผมบอกเลยจบครับ ครบจบเลย เนียนกริบเลยครับผม สวยๆเลย โช้คเป็นโช้คของ Neo วัน Max นะครับผมสตัดปรับเกลียวครบนะ มีครบเลย เนียนๆเลยครับ กันชนท้ายเป็นของอมิวนะครับผม ลงตัวสุดๆนะ เนียนกริบเลย สีนี่สวยทั้งคันนะผมเงาๆแล้ว ปลายท่อคู่นะครับ ออกคู่แล้วครับ ท่อออกคู่เลยครับผม โลโก้นี่เบิกให้ใหม่นะครับ สวยกริบครับผม เงาเงา นี่ครับ ฝากด้วยผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ช่อง YouTube นะครับผมกู๊ดคาร์รถซิ่งนะครับผมอยากจะดูภาพนิ่งๆก็ไปดูได้ที่เพจกู๊ดคาร์รถซิ่งนะครับผมพิมพ์ภาษาไทยแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็มีคลิปสั้นๆนะผมมีช่อง TikTok นะครับออสรถซิ่งนะครับผม ดูได้เลยฮะ โอ้โหโคตรหล่อครับผม ฟิตมง fitment ลงตัวครับ สีเหลืองมุกด้วย เนียนจัดเลย แม็กแม็ก สวยแล้วนะ โช้คนะครับ สเกิร์ตข้างก็เป็นของคามิว นะครับ สวยเลย อ่าเดี๋ยวผมเปิดให้ให้น้องนุ้ยเปิดห้องเครื่องให้ดูหน่อยเนาะ นี่เป็นห้องเครื่องครับ ดูล้อก่อน ฟิตมง fitment ลงตัวแล้วครับ สวยเลยดูห้องเครื่อง หม้อน้ำก็เป็นหม้อน้ำอลูมิเนียมแล้วเรียบร้อยนะผมหมดปัญหาเรื่องความร้อนนะครับ เหยียบได้แช่ได้ครับ วันนี้ผมไปลองมาแล้วเรียบร้อยนะฮะ นนทบุรีปทุมธานีอยุธยาครับผมไปกลับสบาย โชงโชคนี่ครับรอยองค์อาร์คเดิมครบ เพจครับ หมดพลาสติกครบเลยครับผม สวยครับผมรถตัวจริงแห้งๆนะเครื่องเครื่องแห้งๆครับผม แห้งๆเลยแห้งๆเลยนะฮะ แห้งๆเลยสวยๆครับ สติ๊กเกอร์ฝากระโปรงครบ อืมเนียนๆ ผมพาไปดูภายในหน่อยเนาะ ภายในก็สวยนะครับภายในสวยเบาะเบอร์สมบูรณ์ครับผมนุ้ยเพิ่งปิดก็ได้ครับเดี๋ยวเราสตาร์ทเดี๋ยวครับให้ฟังเสียงเครื่องแบบนี่ ครับภายในเป็นเบาะหนังสี ส้ม นะ นิดๆ สวยนะผมปีกเปิดเบาะสวยหมดนะนี่ ไม่มีขาดไม่มีแตกไม่มีหักนะครับ รถผมต้องสมบูรณ์ทุกคันนะผมเพราะว่าผมเอาไปใช้เองด้วยครับรถทุกคัน เวลามีงานผมก็ขับออกงานนะครับอ่ามีงานมิตรง meeting พร้อมใช้งานได้เลยครับผม เกียร์ออโต้ครับเครื่องเล่นไพโอเนียนะฮะ ครบเลย เขตวัดสามสหาย ดู สวยครบเลยครับผมผ้าหลังราคาใสกิ๊กนะสวยๆแล้ว ไม่แตกไม่ย้วย เนียนๆเลยเดี๋ยว อ่า อ่ะเดี๋ยวให้น้องนุ้ยสตาร์ทเครื่องให้ฟังหน่อยเนาะ ลอง อ่าทีเดียวเดี๋ยวผมพาไปดูเครื่องเนาะนี่คือสตาร์ทเครื่องแล้วนะครับสตาร์ทเครื่องเรียบร้อย เครื่องเรียบร้อยครับ เครื่องนี้เดินนิ่งๆฮะไม่มีสั่นไม่มีดึกๆดักไม่มีนะ อย่างที่บอกผมรถผมต้องสมบูรณ์ทุกคันครับ เพราะว่ารถจริงผมเอาใช้งานด้วยนะฮะ ผมพามาฟังฟังเสียงเสียงท่อจะไม่ดังมากครับผมคันนี้ก็คือ เอ่ออารมณ์พอดีพอดีหน่อยนะฮะ อ่า อีกรอบนึงน้อย เสียงท่อนะครับนุ่มเลยครับผม ลบเลย เนียนเนียนเนียนนะครับ สวยเลยกริปเลยครับ ดูฟิตมง fitment นะครับลงตัวครับผมวันนี้ สวยเลยครับ เรื่อง Fairlady นะครับผมให้ผมเป็นคนดูแลให้นะครับ มีคนรักรถแบบผมเป็นคนดูแลให้นะครับจัด fitment ลงตัวครับ ขับขี่สบายนะครับอันนี้ โอเคผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมช่อง YouTube กู๊ดคาร์รถซิ่งนะครับอยากจะดูภาพนิ่งๆไปดูได้ที่เพจ กู๊ดคาร์ รถซิ่งนะครับผม แล้วก็มีคลิปสั้นๆ TikTok ออสรถซิ่งด้วยนะฮะ ก็ยังมีอีกหลายคันนะผมให้เลือกให้ชมกันนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ฝาก Fairlady สามห้าศูนย์ Z คันนี้ด้วยครับผมโอเคขอบคุณครับสวัสดีครับ